เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็ด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคยและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมวันนี้เราจะสุ่มหมาเฝ้าบ้านแมนนะฮะทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบใบมาดูกันว่าจะออกก่อนหรือเปล่านะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าสปอนเซอร์แล้วไปเจอกันในเกมนะครับท่านผู้ชม
เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะผม add ไปเลยที่ LINE แอด PowerPay มีแอดนำหน้าหรือว่าสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย โดยทางด้านของเพจ PowerPay รับเติมเกมบันทึกลับสามก๊ก ROV PUBG Free Fire Apex Legends Seven Knights ทู นะครับผม My Hero Academia โต้หลัวต้าลู่สับยุทธวีนันจันทร์รวมถึงเกมใหม่ๆอย่างนิโนคุนิก็รับเติมเช่นกันนะครับผมเกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่า สามสิบ เกมท่านผู้ชมได้เลือกเติมกันเลยนะฮะเกมเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็รับเติมเช่นกันเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเชียวนะครับท่านผู้ชมใครอยากเติมตอนไหนเวลาไหนได้เลยนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมนะลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลย Powerpay นะครับผมเปิดให้บริการในนามบริษัทนะครับผมไม่ได้รับต่อจากใครใดๆทั้งสิ้น มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ไม่โดน refund แน่นอนนะผู้ชมลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม
เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาเปิดเสียงเพื่อเพิ่มอรรถรสกันสักหน่อยดีกว่านะครับผมสำหรับ One Punch Man นะฮะถ้ามันไม่เปิดเสียงนี่คือแบบว่ามันไม่สะใจไง ต้องเปิดเสียงสักหน่อยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาลุยอัญเชิญแล้วครับผม มาแล้วอุกกาบาตจะออกหรือเปล่า ไปฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ต่อย โอ้โหสีม่วงอ่ะสีส้มไม่มีเลย ตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยตัวนี้ไม่เคยได้เหรอ ตัวนี้ผมยังไม่มีว่ะเฮ้ย อ่าโอเค ปีศาจใต้ดินเหรอมีหรือยังวะจะมีแล้วนะ ไปต่อครับผมโอ้โหได้เศษหมาเฝ้าบ้านมาสามเศษ ไปฮะ ตูม มาสักส้มเหอะ มาสักส้ม โอ้โหม่วงอีกแล้วคนดู ม่วงอันเดียวด้วยนะประเด็น ตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห อีไออัง นักดาบได้มาอีกสองเศษ ไปอีกหนึ่งโล ขอชาร์จหน่อยละกัน ปล่อย โอ้โหมันจะไม่ออกจริงเหรอเนี่ย โอ้โหบีทคิง กี่เศษอะ โอ้โหสามเศษว่ะคนดู เราลองกดข้ามบ้างไหม กดข้ามดีกว่ามาลุ้น ลุ้น โอ้โหไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกันเลยได้มาอีกสองเศษครับผม เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมนับเลยห้าปะ ห้าโลแล้วปะห้าสิบแล้วใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะโอ้โหลูกแก้ว โอ้โหได้สี่เศษวาวอ่ะ หกครับผม ออกไหม โอ้โหม่วง ตัวอะไรอะ โอ้โหฟูเคเก่า ไอตัวนักวิทยาศาสตร์ได้ไปอีกสองเศษครับผมเท่าไหร่ละ ดูดิ โหอยากเปิดมากเลยอะ เอส อาร์ บอกต้องเปิดแล้วปะต้องหาลูกแก้วอ่ะคนดูไปต่อครับผม โอ้โห ออกปะเนี่ย การวิวัฒนาการของมนุษย์ โอ้โหดรจีนัท ไปอีกหนึ่งกี่เศษแล้ววะน่ะหมาเฝ้าบ้านเดี๋ยวต้องไปดูก่อน ชาร์จอุ้ยกระตุกกระตุกแบบนี้กระตุกแบบนี้ ส้มแน่นอนส้มไหมนั่นไงมาแล้วคนดูมาแล้ว ออกอะไรเอ่ยโอ้โหม่วงมาก่อน ไอเราก็นึกว่าส้มมาก่อนไง โอ้โหจีนัท มาตัวอะไรเอ่ย ตัวอะไร ปึ๊บ อะไรอะ ขอเพียงฉันได้ปกป้อง เมืองของตัวเองก็พอแล้ว เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วจ้า เอาเรื่องจัด มาแล้วได้ไปห้าเศษเดี๋ยวเราต้องเอาให้ครบเลยเนาะเราได้เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยคนดู โอ้ได้หินมาแค่หนึ่งเองอะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูตรงกิจกรรมก่อนนะ สุ่มไปเท่าไหร่ละ โอ้ยเราสุ่มไปแปดสิบเอง ยังได้อยู่ยังได้อยู่เดี๋ยวผมจะทำเป็น เอส เอส อาร์ บวกเลยนะ ไปฮะหนทางอีกยาวไกลสุ่มต่อ ลุย ออกชักตัวไป ออกอีกชักตัวไป มาปะมาไหม โอ้โหสีม่วง โลที่หนึ่งร้อยครับผม โลที่สิบ ตัวร้อยใบละ ไป ปูบ โอ้โหมันไม่ออกจริงเลย ออกแต่ม่วงว่ะคนดู ร้อยใบแล้วนะออกส้มสองอันเอง ราชาน่านฟ้า ไปอีกหนึ่ง อย่างน้อยๆเราก็อัพอ่าดาวหมาเฝ้าบ้านได้นะ ไป ปูม เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วคุณดู ดูว่าเป็นอะไร โอ้โหลูกแก้วแล้วก็ถือก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค เท่าไหร่แล้วเนี่ยลืมนับเลย โอ้โหม่วงมาอีกแล้ว โอ้ย Hammerhead อยากได้พวก ตัวละครที่มันจะเป็นต้องใช้บ้างอะ ตูม สีม่วงอีกแล้ว เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยร้อยสามสิบอีกห้าโลไว้คนดู อีกห้าโลครับผมขอให้ได้ขอให้โดนมา กี่ลูกกันเนี่ยลูกแก้วโอ้สี่ลูกแล้วนี่ว่าปลุกตื่นได้แล้วนี่ใช่ไหม อีกห้าโลใช่ปะไป ปูบ ข้าม โอ้โหจะข้ามไม่ข้ามก็ไม่ต่างกันว่ะ อีกสี่ครับผม ข้ามเลยละกัน สูตรใครวะเนี่ยนั่นไงข้ามมันออกไงคนดูมาแล้วครับผมขอให้เป็นตัวดีๆตัวอะไรอ่ะขอเพียงฉันปกป้องอ้าวมาอีกหนึ่งตัวโอเค อัพดาวสิครับผม หาฟอบ้านแมนตัวที่สอง แล้วนี่ยังไม่รวมเศษนะคนดูนะ ยังไม่รวมเศษนะครับผม ตุ้ม ตุ้ม โอ้โห อือหือสติงเกอร์ เท่าไหร่ละ ผมก็ลืม อีกสองอีกสองอีกสองโอเคได้เศษมาเยอะอยู่นะคนดูนะ ได้เศษมาเยอะอยู่ ไปต่อครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาทำพร้อมกันในไลฟ์ไม่งั้นก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้นะคนดูนะคิดถึงคนดูอยู่เหมือนกัน One Punch Man นี่คือแบบไม่ได้ live stream นานมากนะครับผม ไม่รู้ว่าคนดูพี่หายไปหมดหรือยังเอ้ยมาอีกหนึ่งโอ้โหเอาเรื่องว่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเป็นตัวอะไรนะคนดูนะ หมาอีกเปล่าหมาอีกไหม โอ้โหลูกแก้ว เฮ้ยวันนี้ผมดวงโคตรดีเลยนะได้ลูกแก้วสองลูกเลยนะ เอาเรื่องนะ เดี๋ยวมาทำพร้อมคนดูเนาะอันนี้อันนี้นี่คือครบแล้วใช่ปะ ใช่ไหม ผมก็สมองแบบ เบอร์เบอร์ด้วยอ๋อขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่ง โอ้ลืมได้ยังไงวะเนี่ย ลืมลืมคนดูขอโทษขอโทษขอโทษ ขออีกสักอันเถอะว่าลูกแก้วอีกสักอันไป ขิงคนดูหน่อยไป ออกไหม ออกไหม โอ้โห จบแล้วสีม่วงลอยมาแต่ไกล โอเคโอเคโอเคก็ถือว่า mission complete แล้วครับผม วันนี้ลูกแก้วสี่ลูก ลูกแก้วสี่ลูกแล้วก็ อ่าไหนๆก็ไหนๆละทำไปเลยเนาะทำพร้อมคนดูไปเลยแล้วกันนะครับผมนะปลุกตื่นไปเลยแล้วกัน ไป เปิดรูปแบบเลยครับผม เปิดรูปแบบไปเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาไล่อัพพลงพลังอะไรทีหลังแล้วกันเนาะ ลูกแก้วมีอยู่สองเม็ดนะคนดูนะ ไปฮะรวม โอ้โหแอนิเมชัน skill เอาเรื่องจัด เรียบร้อยครับผม What Dog Man เอส เอส อาร์ บวก โอเค อันนี้ก็ เดี๋ยวรอไปอัพดาวนะครับผมนะ แน่อัพไปเลยละกัน โอ้โหขาดกี่เศษเนี่ย ประมาณยี่ยี่สองเศษเนาะเพราะเรามีอยู่สอง แล้วก็อันนี้เปิดไปเลย อ่านี้เราเปิดไปเลยนะครับผมนะ เอ๋ไหนๆก็ไหนๆละทำไปซะเลย โอเค โอ้โหไม่พอว่ะคนดู โอ้ได้ตรงนี้มาอีกห้าเศษนะครับผมนะ ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็เปิดใช้ตรงนี้ด้วย อ่าแล้วเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาไล่อัพละกันคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมคนดูแล้วก็มารับตรงนี้ด้วยนะฮะผมแน่ข้ามขีดจำกัดของหมาเฝ้าบ้านของเราแล้วก็ได้หินปลุกตื่นมาอีกหนึ่งเม็ดนะครับผมหินพัฒนาฮีโร่มาอีกหนึ่งอันอ่าแล้วก็รับเศษตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะแล้วที่เหลือเราก็ไปทำการผ่านด่านฝึกตัวละครนะครับผมนะเพื่อที่จะ รับไอเทมต่างๆด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะฮะที่แบบว่า อยากจะเติมในกิจนี้นะครับผมนะก็อย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับ Power Gacha นั่นเองนะครับผมเครือข่ายเดียวกันกับ PowerPay เลยนะฮะแน่ แพ็กเกจด้านล่างตามนี้เลยใช้เพียง ยู ไอ ดี ในการเติมแล้วก็ชื่อตัวละครเท่านั้นก็สามารถเติมได้แล้วไม่ต้องส่ง ไอ ดี ให้กับแอดมินแต่อย่างใดนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม